ความรู้สึกที่มาร่วมงานกับ Grab ในวันนี้
ก็รู้สึกยินดีกับ Grab นะครับ 10 ปีนี่ไม่ใช่เวลาที่น้อยเลย
10ปี
และเป็น 10 ปีที่ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่แล้วก็มั่นคงมากๆ
ใช่
เพราะว่าเราก็เชื่อว่าหลายๆ คนก็ใช้บริการของ Grab ในทุกประเภทของ Grab อยู่แล้ว
ใช่ครับ ก็ปีนี้เป็นปีที่ 10อะเนาะเราก็เชื่อว่า Grab คงไม่หยุดพัฒนาแค่นี้แน่นอนเราก็เชื่อว่า
ใช่
Grab จะพัฒนาบริการดีๆให้กับคนไทยแบบนี้ไปอีกนาน
ครับก็ส่งความสุขให้คนไทย ส่งอาหารอร่อยอร่อยให้คนไทยแบบนี้ตลอดไป
ครับ
เรียกว่าอำนวยความสะดวกคนไทยดีกว่า
ใช่ทุกอย่างจริงๆเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
10 ปีแล้วเนาะ อวยพรให้แก
อวยพรให้ Grab กันหน่อย
ใช่ครับผมนะครับไปก็ขออวยพรให้ Grab นะครับ ดีเป็นที่หนึ่งอย่างนี้ตลอดไปแล้วก็ดียิ่งๆขึ้นไปอีกอย่างนี้เรื่อยๆครับผมให้มีปีที่ 11 12 13 14 15ไปถึง30 ปีเลยครับ
และอย่างที่ไว้บอกไปนะครับเราก็รู้สึกว่า Grab อยู่คู่กับคนไทยมานานมากแล้วตอนนี้ก็ปีที่ 10 แล้ว แล้วพวกเราก็เชื่อว่า Grab เองก็จะอยู่บริการดีๆ ให้กับคนไทยแบบนี้ไปอีกปีที่ 11 12 13 14 จนอาจจะถึงตอนเราแก่แล้วก็ได้
ครับผมก็อยู่คู่เราไปจนแก่แล้ว แล้วก็รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปอีกนะครับอยู่กันยาวๆเลยนะ